สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้จะพามาชมรถมือสองนะครับ รถบ้านมือสองใช้งานได้ปกติครับ อันนี้บิ๊กเอ็มฝาแดงนะครับ ขนของขนตู้ลำโพงหรือจะไปทำรถแห่ก็ได้ ก็สภาพยังดีอยู่ครับ ก็อาจจะมีบุบบ้างนิดหน่อย แต่ว่าก็ โดยรวมก็โอเคครับ ตัวนี้ราคา ตัวนี้ราคาขายอยู่ที่ สี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ สี่หมื่นห้าพัน บาท ถ้ารวมเครื่องเสียงด้วย ถ้าจะเอาเครื่องเสียงด้วยก็เป็น ห้าหมื่น ครับ แต่ถ้าไม่เอาเครื่องเสียงก็จะถอดออกให้ก็จะเหลือ สี่หมื่นห้าพัน นะครับ อ่ามาดูสภาพโดยรวมครับ ตัวนี้จะมี โครงคอกให้ด้วยนะครับ แข็งแรงครับ เป็นเหล็กกัลวาไนซ์อย่างดีครับ เหล็กหนาครับ โครงเหล็กอย่างดีนะครับ ฝาท้ายอะไรอยู่ครบหมดนะครับ ตัวถังก็ไม่ผุนะครับ แต่ก็มีรอยบ้าง ตามสภาพครับ ส่วน เชสซีเชสซียังไม่ผุนะครับ เชสซียังเนียนๆอยู่นะครับ อ่ามีเล่มนะครับ เล่มให้ อ่ามาดูเล่ม บนแปดศูนย์สี่สี่นะครับ ตรงกับป้ายทะเบียนนะครับ บนแปดศูนย์สี่สี่ เล่มใบโอนซื้อขายนะครับ มีให้นะครับ แล้วก็ มีเครื่องเสียงนะครับ เครื่องเสียงก็ ใช้ได้ครับ ถ้าท่านใดอยากได้พร้อมเครื่องเสียงก็ราคาห้าหมื่นครับ แต่ถ้าไม่เอาเครื่องเสียงก็สี่หมื่นห้าพันครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนตำหนินะครับตำหนิก็จะมีตรง ด้านหน้าครับ ประตูด้านหน้าก็จะมีรอยบุบจากการชนนะครับ อันนี้บอกตรงๆเลยไม่มีหมกเม็ดนะครับ ส่วนเครื่องก็จะเป็นเครื่องนิสสัน บี ดี ยี่สิบห้า ฝาแดงนะครับ สภาพโดยรวมก็ถือว่าโอเคนะครับ แบตเตอรี่ก็ยังดีนะครับ แบตเตอรี่ยังไม่เสื่อมนะครับใช้ได้ใช้ได้ปกติสตาร์ทได้ครับ เดี๋ยว มาลองสตาร์ทให้ดูนะครับ เดี๋ยวสตาร์ทให้ดูฟังเสียงกันนะครับ ส่วนตัวนี้แอร์ด้วยนะครับ แอร์ยังใช้ได้ปกติอยู่นะครับ แอร์เย็นนะครับ ส่วนพวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัยธรรมดานะครับ เอ่อ อ่ะมาสตาร์ทดูนะครับ สตาร์ทครั้งเดียวติดเลยนะครับ ไม่มีแอร์นะ อ่ะเดี๋ยวพามาฟังเสียงเครื่องกัน เสียงเครื่องก็ยังดีอยู่นะครับ เนี่ยนะครับ เดี๋ยวเปิดฝาให้ดู เนี่ยนะครับ น้ำมันเครื่องอะไรปกติทุกอย่างนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าลูกค้าอยากได้ก็คือ ถ้าลูกค้าจะเอาจริงอ่ะ เดี๋ยว อยู่ในเลเวลนะครับ ถ้าลูกค้าจะเอาจริง เดี๋ยวจะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้ด้วยนะครับ อ่าเดี๋ยวให้ดูหม้อน้ำด้วย น้ำไม่ดันนะครับ โอเค แจ่มๆนะครับ จบที่ สี่หมื่นห้าพัน ครับ ถ้าไม่เอาเครื่องเสียงนะครับ ถ้าเอาเครื่องเสียงก็ ห้าหมื่น นะครับ โอเค ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมด้วยแล้วกันนะครับ ขอบคุณครับ